สวัสดีครับ พบกับผมเดวิดวิลเลียมกับรายการภาษาหมอรู้ไว้จะได้เคลียร์ รายการที่จะทำให้คุณหายงงงวยกับศัพท์การแพทย์ที่ยากไม่ไหวเมื่อคุณไปหาหมอ คือวันนี้พี่เดวิดอยากให้ทุกคนรู้จักคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ที่คุณต้องเจอเมื่อเป็นอุบัติเหตุและต้องไปโรงพยาบาล นั่นคือคำว่า cast นั่นแหละทุกคน คือมันไม่เกี่ยวกับ casting นะจ๊ะที่รักจ๋าคือคำว่า cast แปลว่าเฝือกนั่นแหละทุกคน คือสิ่งที่เรียกว่า cast เนี่ยจะใช้ในการดามกระดูกหรือว่าข้อต่อ เพื่อที่จะทำให้อวัยวะที่อยู่ข้างในเฝือกนั้นเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ คือจุดประสงค์ของเฝือกเนี่ยทุกคนก็คือเพื่อที่จะทำให้กระดูก ซึ่งหักแล้วเนี่ยสามารถประสานกันได้ดีเหมือนเดิม นอกจากนี้แล้วเนี่ยเธอยังสามารถใช้เฝือกในการทำให้ผู้ชายหล่อๆสงสารคุณไม่หยุดเพื่อที่จะได้แฟนคนใหม่ <laughs> แล้วนอกจากนั้นแล้วทุกคนคุณก็ยังสามารถใช้เฝือกด้วยอีกหลายจุดประสงค์นะทุกคน พี่จะขึ้นหน้าจอให้เธอนะ คุณดูดิคือมันเยอะมากเลยทีเดียว แต่คำแนะนำจากคุณหมอสำหรับคนที่ใส่เฝือกเนี่ยก็คือคุณจะต้องพยายามเกร็งกล้ามเนื้อที่อยู่ในเฝือกบ่อยๆอ่ะคุณดูซิพี่กล้ามใหญ่ไหมล่ะ <laughs> แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือสมมติว่าคุณใส่เฝือกตรงนี้อยู่ใช่ปะคือคุณจะต้องพยายามเกร็งกล้ามเนื้อส่วนอื่น ซึ่งไม่อยู่ในเฝือกนะถามว่ามันดีทำไมเฮ้ยเราคนที่จะตัดเฝือกออกเองเนี่ยเราต้องคุยกันก่อนนะทุกคน เพราะว่าคุณหมอเนี่ยตอนเขาประชุมกับพี่เนี่ยเขาบอกว่าคุณต้องห้าม คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่เถอะเธอจ๋าคุณต้องห้ามตัดเฝือกทิ้งเอง เพราะว่าคุณหมอเนี่ยเขาจะมีตารางของเขา แล้วเขาจะรู้ว่าคุณสามารถตัดมันออกได้เมื่อไหร่ แล้วอีกคำเตือนหนึ่งซึ่งสำคัญเหมือนกันนะทุกคนก็คือว่าคุณอย่าให้เฝือกของตัวเองไปกระแทกกับสิ่งที่แข็งมากๆ ถามว่าทำไมก็มันอาจจะทำให้มันแตกได้ แต่มันยังไม่จบนะทุกคน เพราะว่าคุณต้องห้ามให้เฝือกของคุณเนี่ยโดนน้ำนะเธอจ๋า เพราะว่าถ้าเกิดมันโดนน้ำเนี่ยผลที่ตามมาอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วคำว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เมื่อกี้อาจเป็นคำพูดของคนซึ่งไม่รู้เหตุผลที่แท้จริง เฮ้ยแต่อีกหนึ่ง fact ที่น่าสนใจมากๆ คือถ้าคุณใส่เฝือกอยู่ใช่ปะคุณจะต้องพยายามยกระดับของส่วนร่างกายนั้นให้สูงกว่าหัวใจคุณให้ได้ และสำหรับใครที่ใส่เฝือกแขนเนี่ยคุณจะต้องพยายามใส่ผ้าคล้องแขนด้วยนะ คราวนี้พี่มีคำเตือนให้ทุกคนด้วยนะ คือถ้าเกิดว่าคุณกำลังใส่เฝือกอยู่ แล้วคุณมีอาการเหล่านี้คุณดูนะฮะพี่จะขึ้นไปทีละข้อเลยนะ นี่คือข้อที่1อ่ะพี่จะรำระหว่างคุณอ่าน นี่คือข้อที่2อารำเหมือนเดิมนะฮะ นี่คือข้อที่3รำไปเรื่อยๆ นี่คือข้อที่4รำวงไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุด ข้อที่5อ่ะอ่านให้ทันนะทุกคนพี่จะรำไปก่อน ดังนั้นขออนุญาตสรุปนะทุกคน ถ้าคุณเป็นหนึ่งในหรือว่าทั้งหมดของ 5 ข้อนี้ คุณยังมัวแต่ลำเหมือนพี่นะ คุณต้องรีบไปหาหมออย่างด่วน และสำหรับความรู้ทั้งหมดเหล่านี้ พี่เดวิดจะต้องขอขอบคุณอาจารย์ชัยนันท์จากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี และพบกับพี่กับรายการภาษาหมอรู้ไว้จะได้เคลียร์ในตอนถัดไป ตามนั้นก็จบ